พอได้สสเข้าเยอะๆก็ไปต่อรองเป็นรัฐมนตรีคุมกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ พอไปเป็นรัฐมนตรีก็ต้องไปกินกัน เพื่อเอาเงินมา เลี้ยงพรรคพวกตัวเองเอาไปใช้ซื้อเสียงต่อ แม่บ้านเรามันก็แย่ลงแย่ลงนะ ที่จริงเขาตั้งหน่วยงานท่านขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้มาคุม ต้องพยายามทำไม่ให้มีการซื้อเสียงกัน นะครับ ต้องมีพยายามทำให้มีการซื้อเสียงบังคับขู่เข็นกันอะไรกันนะครับ ผมสมัยรับราชการเนี่ย มีการเลือกตั้งผมเชิญทุกฝ่ายมาประชุมเลย นะครับ เชิญทุกฝ่ายมาประชุมในห้องประชุมจังหวัดเลยนะครับมีท่านผู้ว่าด้วยอะไรด้วยแล้วผมก็พูดแรงๆว่า เลือกตั้งเนี่ย ให้สู้กันด้วยคุณงามความดีนะอย่าไปข่มไปขู่กันนะ อย่าไปคิดจะวางแผนสังหารกันนะ ถ้าผมได้ข่าวผมจะไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคุณทันที นะครับ ผมพูดแล้วแม่งก็ไม่เชื่อมีแห่งหนึ่งไม่เชื่อพอไม่เชื่อฝ่ายตรงข้ามก็โดนยิงตุยไป ทันทีเหมือนกันนะครับทันทีเหมือนกัน ผมว่าคุมเกมอยู่ นะครับถ้าผมรับตำแหน่งอยู่คุมเกมอยู่นะครับคุมเกมอยู่ต้องมีความเด็ดขาดนะ มีความเด็ดขาด มัน ผม ผมคิดว่าใจผมเนี่ยเป็นธรรมนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่พอใจเขาครับ พอเขามีอำนาจเขาก็ย้ายเราเก็บกลุ่มันก็ไม่ได้ไปว่าอะไรกันครับ เป็นอำนาจท่านท่านก็ย้ายไปเถอะครับไม่ได้ย้ายผมไปนอกประเทศได้ ย้ายแค่อยู่ในประเทศไทย ถือได้เราไปเจอที่ใหม่ ได้เดินทางไปได้เพื่อนใหม่นะครับผมก็คิดไปในทางที่ดีนะครับ ขอความกรุณาข้าราชการเถอะครับ หยุดเถอะครับ นี่มันวันที่เท่าไหร่ล่ะเนี่ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอีก สามสี่ วันเขาจะเลือกตั้งแล้ว นะครับหยุดเถอะครับ นะครับอย่าไปสั่งลูกน้องสั่งผู้ใต้บังคับบัญชานะครับสั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านสั่งตำรวจ สั่งอส ไปทำอย่างนั้นเลยนะครับถ้าอำนาจมันเปลี่ยนมือเข้าไปจริงๆมันจะเดือดร้อน นะครับน้องๆมันจะเดือดร้อนนะ สัตว์มีขนคนมีพวกนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่ากลางเกิน เด็กไปนั่งกินหมูกระทะ เด็กผู้หญิงไปนั่งกินหมูกระทะ เด็กอายุสิบหก ไปนั่งกินหมูกระทะ แล้วไปเจออีกกลุ่มหนึ่ง ไอเด็กผู้หญิงนี่ไปมองหน้า ผู้หญิงในกลุ่มฝั่งตรงข้าม ไอ้มือปืนส้นตีนนี่ใช้ข้าวหลามยิงเขาตุยเลย แถมประกาศไม่มอบตัวพร้อมสู้ตำรวจโอ้ยอย่างนี้เอาไว้ทำพ่อเหรอ ผมไม่รู้ว่าพื้นที่ไหน นะครับ เด็กกลางๆอย่างนี้ไม่ได้ เออมันชกต่อยกันมีเรื่องอะไรไอ้ห่านี่เขาไปนั่งกินหมูกระทะต่อไปลูกหลานไปนั่งกินหมูกระทะต้องระวังแล้วมั้งเนี่ยกลัวมือปืนจะ นั่นน่ะ เด็กจังไรจริงๆนะ นะครับผมมองคืออายุยี่สิบห้ายังไม่ถึงสามสิบนี่ผมก็มองเป็นเด็กปกติผมจะติดสันดาน เรียกคนรุ่นลูกว่าไอ้หนู เพราะลูกชายผมก็ห้าสิบปีแล้ว ไอ้เลสลูกชายคนโตห้าสิบปีแล้วนะครับ นะฮะ แต่ว่าหนูกลางไม่ได้ลูก กลางไม่ได้นะครับ มีลูกน้องส่งภาพมา เข้าจับมือปืนอันดับหนึ่งของภาคใต้เลย นะครับ ก่อเหตุมา สิบเจ็ด สิบแปด คดี เข้าไปจับนะครับ เช็คติดตามไปปรากฏมันเข้าไปกับเมียมันนะครับและอีกอันไปจับในสวนยางสองเคสนะครับไอ้สืบ ผู้การศูนย์สืบภาคเก้าโดยรองผู้การ สามสี่ คนนำกำลังไปอะไรไปนะครับ นะครับ ถ้าเขตสุราษฎร์นครสงขลาพัทลุงอะไรเนี่ยผมมีลูกน้องอยู่ที่นั่นเขาจะส่งข่าวมาให้ผมนะครับนายผมกำลังจะเข้าจับอย่างนี้แหละครับ <laughs> ผมก็เออ ดีเยี่ยม แต่ถ้าผมใช้อีกวิธีหนึ่งนะ ผมไม่ยกกำลังไปเยอะอย่างนั้นครับ ถ้ารู้มันไปอยู่สวนยางตรงเนี้ย เอ็งเอากำลังไปแค่สักสามคนสี่คน นะครับเอากำลังไปแค่สักสามคนสี่คน ไปแอบซุ่มให้ดีเลย นะครับ และ mark เป้าหมายให้ดีเลยนะครับ mark เป้าหมายให้ดีเลยผมแนะนำวิธีไปแล้วนะครับ ได้วิสามัญแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวมันก็ออก มันอยู่ในบ้านเดี๋ยวมันก็ออกมันไม่อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก ใจเย็น ใจเย็นรอ เรามีเงินเดือนกิน เรามียาทากันยุงกันท่า มีอาหารกินซุ่มรอนะครับ เดี๋ยวมันก็ออก พอออกมาก็เป๊ะเลย เป๊ะเลยนะครับออกมาก็เป๊ะเลยบิงโกนะครับ จับมันมาก็เท่านั้นแหละ มันก่อเหตุมาตั้งสิบเจ็ด สิบแปดครั้ง รับสารภาพเข้าคุกจำคุกตลอดชีวิตติดจริงๆแม่นสิบปีก็ออกมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีกนะฮะ แต่ก็ชื่นชมน้องนะ สืบภาคเก้าทุกคนนะครับเอาชื่อมาเอ่ยไม่หมดนะครับ เอาชื่อมาเอ่ยไม่หมดนะครับ เราเป็นข้าราชการโดยเฉพาะน้องๆที่เป็นตำรวจต้องให้คนร้ายแม่งเกลียดเรา ให้มันเกลียดเราอย่างขี้เลยมันจะด่าพ่อล่อแม่เราช่างมันเพราะมึงคนชั่วมึงคนร้ายรังแกชาวบ้านแต่ให้คนดีคนยากคนจนชาวบ้านเขารักเราแค่นั้นพอ เจริญไม่เจริญช่างแม่นสามลิสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบมานะตน นะครับ เมื่อชาติก่อนทำบุญแค่ไหนชาตินี้ยศมันก็ได้แค่นั้น นะครับ ไม่ต้องไปเกรงกลัวอะไรนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆขอให้น้องๆทำงานปลอดภัยนะ มีข่าวอะไรก็ส่งข่าวมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ ที่ท่านเคารพนับถือนะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านพบแต่ความสุขกายสุขใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสวัสดีครับ